หลังจากกรรมการตัดสินให้ก้องธรณีชนะน้องโอ๋นะครับก็เกิดกระแสดราม่านะครับเรียกได้ว่าหลายคนก็มองว่าน้องโอ๋ไม่น่าแพ้นะครับทางด้านน้องโอ๋เองนะครับก็ได้โพสต์ผ่านแฟนเพจตัวเองนะครับบอกว่าการตัดสินของเวทีระดับโลกนะครับทางเราขอน้อมรับทุกการตัดสินนะครับทางฝั่งน้องโอ๋เองนะครับเจ้าตัวนี้ก็คงมองว่าไฟนี้นะครับไม่น่าแพ้นะครับน่าจะชนะนะครับและเราก็มาดูคอมเมนต์ของแฟนมวยนะครับคอมเมนต์นี้นะครับก็บอกว่าสงสารน้องโอ๋มากนะครับเหมือนตอนนี้เป็นบันไดให้รุ่นใหม่เหยียบนะครับมวยสูสีสูสีนี่ให้น้องโอ๋แพ้หมดนะครับต้องน็อกอย่างเดียวถึงจะชนะนะครับและคอมเมนต์ต่อมานะครับคอมเมนต์นี้นะครับก็บอกว่าแก้มือนะครับแน่นอนแล้วครับว่าคู่นี้มีโอกาสแก้มืออีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนนะครับและเราก็มาดูอีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์นี้ก็บอกว่าชนะทุกยกนะครับให้แพ้นี่ดูมวยไม่เป็นแล้วนะครับสู้ต่อไปพี่นะครับนี่แหละครับเขาถึงบอกว่ามองให้เหมือนกรรมการนะครับแต่เชื่อเหลือเกินนะครับว่ากรรมการเขาก็มีเกณฑ์การตัดสินของเขาอยู่แล้วนะครับเราก็มาดูคอมเมนต์ต่อมานะครับคอมเมนต์นี้นะครับก็บอกว่าน้องโอ๋น่าชนะครับมีลูกจะแจ้งกว่านะครับยิงลูกเตะแล้วก้องธรณีล้มลงไปแล้วชัดเจนมากครับนี่อันนี้ก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละคนละครับแต่กรรมการตัดสินมาแบบนี้แล้วนะครับคู่นี้ก็อาจจะรีแมตช์อีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้นะครับมีโอกาสสูงมากๆนะครับสำหรับน้องโอ๋และก้องธรณีนะครับเราก็มาส่องคอมเมนต์ต่อมานะครับดูว่าแฟนมวยมีความคิดเห็นว่าน้องโอ๋นี่สมควรแพ้หรือน่าจะชนะนะครับคอมเมนต์นี้ก็บอกว่าโชคดีมากๆนะครับวันนี้และน่าชนะมากๆนะครับแต่เขาคงอยากปั้นมวยหนุ่มกว่ามากกว่านะครับสู้ต่อไปครับถึงน้องโอ๋จะสามสิบแปดปีก็จริงนะครับแต่แกก็ยังมีไฟนะครับแกก็ยังเป็นด่านให้นักมวยรุ่นน้องนะครับเรียกว่าสกัดมวยรุ่นน้องอยู่แล้วนะครับถ้าไม่แกร่งจริงนี่ผ่านแกยากนะครับคอมเมนต์นี้ก็บอกว่าผมมองว่าโอ๋ชนะนะอันนี้นี่โอ้โหเรียกว่าแฟนมวยก็มองน้องโอ๋ชนะมากเหมือนกันนะครับมีทั้งบอกว่าก้องธรณีชนะสมควรแล้วนะครับน้องโอ๋แพ้นี่ไม่น่าจะแพ้ก็มีนะครับคอมเมนต์เนี่ยครับเราก็มาดูคอมเมนต์ต่อมานะครับคอมเมนต์นี้ก็บอกว่าดูว่าน้องโอ๋เหลื่อมนะครับอันนี้นี่มันเรียกได้ว่าเกณฑ์การตัดสินของกรรมการนะครับมันอาจจะไม่เรียกได้ว่าเหมือนที่เราคิดนะครับเรามองอีกอย่างหนึ่งนะครับกรรมการก็มองอีกอย่างหนึ่งนะครับคอมเมนต์นี้นะครับก็บอกว่ายกแรกให้ก้องชนะนะครับยกสองยกสามนี่ผมมองน้องโอ๋ชนะนะครับอันนี้นี่ก็เรียกว่าแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะครับกรรมการได้ตัดสินไปแล้วนะครับเราก็รอดูเท่านั้นนะครับว่าคู่นี้จะมีโอกาสได้เจอกันอีกครั้งหรือเปล่านะครับเราก็มาดูคอมเมนต์ต่อมานะครับดูว่าแฟนมวยมีความคิดเห็นยังไงนะครับระหว่างน้องโอ๋และก้องธรณีนะครับคอมเมนต์นี้ก็บอกว่าเตะจนร่อนนะครับแต่แพ้เฉยนะครับอันนี้นี่เตะเข้าหรือไม่เข้าอันนี้เราก็ต้องย้อนไปดูเทปอีกครั้งหนึ่งนะครับดูให้ละเอียดนะครับแต่นะครับก็ทั้งแฟนคลับทั้งสองฝั่งนะครับก็มีทั้งมองว่าก้องธรณีชนะถูกแล้วนะครับและน้องโอ๋แพ้นี่ไม่น่าจะแพ้อันนี้มันก็เรียกว่าเป็นกองเชียร์ทั้งสองฝั่งนะครับและคอมเมนต์นี้นะครับก็บอกว่าผมมองน้องโอ๋ชนะเยอะครับต้องทำใจนะครับก้องธรณีนี่เป็นมวยสร้างอีกคนของวันนะครับแพ้ได้ไงนะครับขึ้นมาต่อแพงด้วยนะครับอันนี้นี่โอ้โห ราคาต่อรองนี่ก็คงเรียกว่าเป็นเรื่องสมมุตินะครับ ส่วนเกมการแพ้ชนะนี่มันขึ้นอยู่ที่เกมบนเวทีนะครับ และกรรมการตัดสินนะครับ อันนี้เราก็มองไม่ถูกนะครับว่าวันจะปั้นก้องธรณีจริงหรือเปล่านะครับ
คอมเมนต์ต่อมานะครับก็มองดูน้องโอนะครับไม่น่าแพ้นะครับเขาก็มองว่าไฟต์นี้นะครับน้องโอไม่น่าจะแพ้นะครับและเราก็มาดูคอมเมนต์ต่อมานะครับสำหรับคอมเมนต์นี้นะครับก็บอกว่านะครับเตะจนตีนบวมนะครับล้มคาแข้งอีกนะครับแต่แพ้นะครับแล้วก็ฮ่าฮ่านะครับอันนี้นี่ก็อยู่ที่กรรมการแหละครับกรรมการตัดสินไปแล้วนะครับมันก็แก้ไขอะไรไม่ได้นะครับมวยคู่นี้นี่ยังไงยังไงก็มีโอกาสที่จะรีแมตช์อีกครั้งหนึ่งนะครับคอมเมนต์นี้นะครับก็บอกว่าเชียร์ก้องนะครับแต่ผมมองว่าน้องโอชนะนะครับวันนี้ก้องโดนลูกประสบการณ์ไปไม่เป็นแถมช้ากว่าเยอะนะครับแน่นอนแหละครับว่าก้องธรณีนี่ก็มีหลายจังหวะนะครับที่โดนแข้งขวาของน้องโอแล้วก็หยุดไปนะครับแต่ก้องธรณีนี่ก็มีแข้งซ้ายที่หนักๆนะครับก็ออกมาโต้หนักๆเน้นๆคืนเหมือนกันนะครับอยู่ที่เรียกว่าเราจะมองแบบไหนนะครับกรรมการเขาให้คะแนนไปแล้วนะครับเราก็รอดูนะครับว่าคู่นี้นะครับในอนาคตนะครับทางด้านบอสชาตรีจะหยิบยกมาเป็นประเด็นแล้วก็ให้รีแมตช์กันอีกครั้งให้เพื่อให้หายคาใจหรือเปล่านะครับคู่นี้เจอกันอีกทีก็ยังน่าดูนะครับระหว่างน้องโอและก้องธรณีนะครับวันนี้ถือว่าสูสีมากๆนะครับก้องธรณีนี้ได้ความสดความหนักนะครับน้องโอนี่เพิ่งจะเรียกได้ว่ามาชกในรุ่นฟลายเวทในรอบสิบปีนะครับแรงปะทะอะไรนี่สภาพร่างกายนี่ยังเรียกได้ว่ายังไม่คงยังไม่ชินเท่าไหร่นะครับผมคิดว่านะครับถ้าเจอกันในไฟต์ต่อไปนี้น่าจะสนุกกว่านี้อย่างแน่นอนนะครับเอาเป็นว่ามวยคู่นี้นี่แฟนมวยมีความคิดเห็นยังไงนะครับมองว่าก้องธรณีชนะถูกแล้วหรือน้องโอน่าจะชนะมากกว่าก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับก็หากมีข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจทีมงานเราด้วยนะครับผมครับอย่าลืมนะครับเช็คผลการแข่งขันตารางการแข่งขันข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเพิ่มเพื่อนแอดไลน์มาที่ แอท พี วาย สอง สี่ นะครับฝากไว้ด้วยครับ